สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนะโมจะมาที่ตรวจโควิดนั่นเอง ที่ตรวจโควิดอันนี้นะคะ ด้วยการตรวจโควิดวัดน้ำลาย แล้วก็นี่เลยค่ะ จุก ลงไปแบบนี้นะ เห็นไหมมันพอดีกันเลยค่ะ แล้วเราก็จุ่มลงไป
อ่ะ
ชิบแล้วเราก็
บ้วนน้ำลายเลย
บ้วนน้ำลาย
บ้วนเลยเริ่มบ้วนเลยลูก
ฮะบ้วนตอนนี้นะ
ใช่บ้วนเลย
ต่อไปก็บ้วนต่อ
บ้วนไป
มันมีหลายอันนะ
อืมโอเค
มันกำลังพอยัง
เอามาโชว์กล้องดิ สักต้องครึ่งหลอดอะลูก
ได้แล้วได้แล้ว
ไว้นะเดี๋ยวให้แม่แกะน้ำยาใส่ลูก แล้วเดี๋ยวโมก็ค่อยๆเตาะน้ำยาลงหลอดอ่ะ เนี่ย
เขาหมุนบิดแบบนี้
ปึ๊บ เขาหมุนบิดอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำยาลงหลอด
แม่เทให้หน่อย
อ่ะ
เอาทำไมมันไม่หยด
หยดแล้วอ่ะโอเคน้ำยาหมดหลอดแคปซูลแล้วเอา
ยัง ยังยัง
อ่ะแม่แก้ววางไว้
อุ้ยทำไมมันไม่ออก
เคาะลงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ถอดกลวยมาวางไว้ตรงนี้
แม่ช่วยถอดนะ
อ่ะ เนี่ยถอดกลวยนะโมครั้งแรกให้แม่ช่วยก่อน
อ่ะค่ะแล้วหนูก็ปิดฝาเลยลูก
อ่ะ แล้วก็ ปิดฝา
อ่ะปิดเลย
ปิดฝาเลยลูก อ้าว แล้วก็ เขย่า ไม่ใช่เขย่าอย่างนี้เขย่าขวาซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าคว่ำหัวลงอย่าคว่ำหัวลง
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ความไม่ใช่ความ ไม่คว่ำลูกไม่คว่ำแค่อย่างนี้มาแม่สอนค่ะ อย่างนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค เรียบร้อยเอามาวางไว้นะ วางตั้งๆไว้ลูกแล้วก็แกะแผ่นเทสนะ
เอ้ย เอ้ย
เอ๊ะอันนี้มันใส่ไม่ได้นะ
เอ้ย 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 เอ้ย
แกะได้ไหมลูก
เนี่ย
ไม่ได้ไปทั้งหมดเอากรรไกรมาตัด
ด้วย
พอแล้วลูกดึงได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเข้านิ้วอ่ะ โอเคดึงแผ่นเทสออกมาลูก เสร็จเอามาวางไว้ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวพ่อจะสอนให้ นี่นะ ถ้า ขีด2ขีดเนี่ยนะโมจะเป็นโควิด ถ้าขึ้นขีดตรงตัว C เนี่ยขีดเดียวนะโมไม่เป็น แต่ถ้าหยดไปแล้วไม่มีขีด หรือว่าขีดไปที่ตัว T เนี่ย คือต้องทำใหม่ ผลทดสอบไม่สำเร็จนะ
ถ้ามันถึงตรงนี้แล้วเราก็พอ
อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูขีดกันนะ
หยอดสามประมาณสามหยอดตรงวงกลมนะคะ
อ่ะ บอกท่านผู้ชมก่อน
ตอนนี้หนูก็จะมาหยอดตรงตัว S ไปเริ่มถึงตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้
หยอดแค่ตัว S ลูก
หยดกี่หยดคะ
3หยดหยอดตรงตัว S 3หยดลูก
อ่ะหยดเลยลูก
หยดเลยลูก โอ้โห
พอแล้วลูกพอแล้วพอก่อนพอก่อนค่ะ
พอแล้วพอแล้ว อ่ะ
คว่ำไว้คว่ำ
ใส่เข้าไปอีกหยดหนึ่งเลยให้ล้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้แล้วพอ
พอค่ะ
เอาวางไว้เอาวาง เนี่ยนะแล้วตรงตัว S เนี่ยมันจะค่อยๆซึมไปตรงตัว T กับตัว C นะ แล้วถ้ามีขีดสีแดงตรงไหนเดี๋ยวผลมันก็จะออกมานะลูก เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ โอ้โหประมาณ 15-20 นาทีเลยบอกท่านผู้ชมซิ
ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ
แล้วของพวกนี้ต้องเก็บใส่อะไรคะ
อุ้ยอุ้ย เราต้องเจ็บใส่นี้เราลงไปแล้วนะ
ครับผม เสร็จแล้วเราก็มาเก็บ
มันเหนียวหน่อย
เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บนี่ใส่ด้วยนะ โอเคนะ
ฮะ
เดี๋ยวพอเราเทสเสร็จเราได้ ผลมาแล้วเราก็จะเอาเนี่ยใส่เข้าไปในถุงนั้นด้วยไหนโชว์ถุงสิ
ถ้ามันแห้งแล้วนะ
ใช้ ไหนโชว์ถุงโชว์ถุงถุงจะมีอะไรสีเหลืองๆบอก นี่
สีอ่ะ มันจะซึมมาถึงตัวเนี้ย
ต้องรอไงเนี่ยมันค่อยๆซึมละลูกเห็นไหม น้ำมันค่อยๆซึมมาละเห็นไหม เนี่ย ดูสิ
โมเก็บอันนั้นก่อนลูกเผื่อมันไม่พอจะได้หยดเพิ่ม
ที่แรก หนูก็
แต่แม่ว่าพอแล้วล่ะ
เฮ้ย นี่ไงมันซึมผ่านตัว T มาแล้ว เห็นไหม
ก็จะซึม
แล้วก็ตัว C แล้ว นะ
มันเป็นหนักไหม
แต่มันที่น่าลุ้นที่สุดคือถ้าตัว T มีขีดแล้วนะก็ต้องไปลุ้นตัว C ด้วยถ้ามีอีกขีดหนึ่งลูกก็เป็นโควิดเลย
ตรวจโควิดง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตรวจก่อนไปโรงเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งตรวจก่อนนอนหรือตรวจตอนเช้าก็ได้ค่ะ หรือตอนที่หนูกำลังตรวจอยู่ตอนเมื่อกี้นะคะก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้องนะโมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ